อยากได้แรงๆแบบนี้ก็ส่งมาทำนะครับนะผมรับงานที่ร้อยเก้าสิบบวกเกินนั่นถือว่าแถมนะครับ
นี่บังจะเปิด จี พี เอส ให้ดูอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับบัง
ไม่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 ใช่ปัญหาครับมันไม่ใช่
เอาไม่ใช่ปัญหาเลยฮะ
มันไม่ใช่รถแข่งครับ
โอเคครับ
อ่า นะอันนี้ก็เป็นเวลาโลหนึ่งยี่สามหกศูนย์นะครับร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่หกศูนย์
ก็มาดูเลยนะ
บางคนน่าคิดว่าเฮ้ยลงในตรงในโตหรือเปล่าไม่ใช่นะน้ำมันปั๊ม
เอาเปิดให้ดูดิเปิดให้ดูดิ
ใช่น้ำมันปั๊มนะครับ
ยิ่งดูเป็นมันม่วงเป็นมันม่วง ดมเดี๋ยวดมให้ดูดมให้ดู
สวัสดีครับผมช่างเซมองเทพนะครับ อันนี้ก็ เมื่อวานเราได้ test ไปแล้วก็อันนี้เป็นรถลูกค้านี่ลูกค้าก็รอรับอยู่นะครับ ก็เป็นรถลูกค้าจริงๆนะไม่ใช่รถเรานะ เรา test แล้วก็ส่งได้เท่าไหร่เราเราบอกร้อยเก้าสิบบวกอันนี้คือ เราก็แถมให้ไปนะครับนะเพราะว่ารถแต่ละคันพอพอประกอบมาเนี่ย
เอาเอารถ
ตัวเลขใกล้เคียงกันแต่แต่บางตัวเนี่ยมันอาจจะ match มันอาจจะแรงนะ น้องๆตกใจว่าทำไมตัวเนี้ยประเก็นมันหนาอันนี้เป็นเครื่องประวานนะครับ อันนี้เป็นเครื่องประวานนะครับ เครื่องประวาน นะประวานตรงตัวกับฝาเลยนะครับ ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นสเปคสเปคหกหกชักเจ็ดนะครับ ก็ สไตล์เป็นรถขี่เล่นนะครับไม่มีไม่มีอะไรมากมายก็ ไม่ได้ทำแบบบีบกำลังอะไรมากมายนะครับ
โหบังหกหกชักเจ็ดบังวิ่งร้อยเก้าแปดแล้วเนี่ย
ก็เป็นรถลูกค้ารถผมยังไม่เคยทำเลย
อ๋อ
ไม่เคยแบบส่วนใหญ่จะเป็นรถลูกค้าสเปคนี้เป็นรถลูกค้าหมด นะ
และคำตัวนี้เป็นคำสเปคใหม่สี่วาล์วที่บังบอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ตัวปรับใหม่ล่าสุดนะครับก็เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าเราขายไปปุ๊บปุ๊บคนก็เอาไปก๊อป
ผมเอาไปก๊อป
อ่าใช่พอเอาไปก๊อปปุ๊บอ่ะเราเห็นเนี่ยบางทีเราก็ไปซื้อมา <laughs> เราไปซื้อมาเฮ้ยมันของเรานี่หว่า
อ๋อสายเดียวกัน
เราก็อยากจะรู้เออ เราก็เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
เราต้องออกเวอร์ชันสองต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก่อนที่จะไปชมคลิปผมเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะ
อยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่งอยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่ง
เรารู้ดีว่าตัวเนี้ยมันยังใหม่อยู่ <laughs> และเราก็ต้อง พัฒนาไปเรื่อยๆนะ
ค่อยๆเปิดมุมเข้าไปใช่ไหมบัง
ใช่ แต่เราจะขายถูกไม่ได้เพราะว่า มันด้วยสมองและสติปัญญาของเรา <laughs> ที่เราแล้วมันเครื่องมือของเราด้วยนะครับ นะ
กว่าจะทดสอบได้แต่ละอย่าง
ใช่ใช่พอเราเราทำรถน่ะโอ้อย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมปั่นเจ็ดสิบชักเจ็ดแต่ไปผมยี่แปดรันนะ
ยี่แปดลัน
ใช่ไม่มีจะเหี่ยวเลยนะครับนะเราก็ปั่นประมาณห้ารันหกรันเราก็พักที ก็พอเราลองซ้ำได้หลายรอบม้าก็ ม้าก็ยืนคงที่นะครับนะ
ในสเปคนี้ลูกค้าต้องพอใจแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมบัง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบอกรับตอนรับงานบอกว่าแค่ร้อยเก้าสิบบวกนะ เพราะว่าผมผมจะไม่รับงานแบบ
สองร้อยบวกนี้มันมันหนักไปมันหนักไป
ใช่ใช่ใช่หนักไป
นี่ต้องเป็นรถแข่งแล้วก็มาดูเลยนะ
บางคนน่าคิดว่าเฮ้ยลงในตรงในโตหรือเปล่าไม่ใช่นะน้ำมันปั๊ม
เอาเปิดให้ดูดิเปิดให้ดูดิ
ใช่น้ำมันปั๊มนะครับ
ยิ่งคนชอบแบบอะไรวะมีใต้ถังหรือเปล่าสองใบนี่
ปั๊มติ๊กเดิมนะครับปั๊มติ๊กเดิม
ใบเดียวเลยดูเลยดูเลย แต่ในโรนลูกเดียวนะปั๊มติ๊กเดิม ไม่อยากจะแกะไม่อยากจะแกะ
น้ำมันนี้ต้องดูดออกมาให้ดูนะครับ
เอาดูเป็นมันม่วงเป็นมันม่วง ดมเดี๋ยวดมให้ดูดมให้ดู
มัน
นี่ ตัวนี้ ในช่างใหญ่เราก็กำลังเปลี่ยนสเตอร์อยู่นะเขาบอกว่าจะได้ถึงสองร้อยหรือเปล่า ไอ้นายสังกี้ นี่ ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้
นี่ที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยต้องต้องท่อ smk นะมันถึงจะท้ายพายุนะ
มันเป็นยังไงครับบางมันเป็นยังไง
มันแรงไส้ก็ไม่เหมือนใครนะดูไส้
มันแรง นี่นี่ดูดูด้วย
มันเป็นไส้เทพ
เห็นเปล่า
นะ
ไม่เห็นเดี๋ยวเปิดไฟให้เดี๋ยวเปิดไฟให้อำนวยความสะดวก
เห็นแล้วครับ
นี่เฮ้ย ดูเป็นบ้างเป็นบ้างเลย เห็นเปล่า
เห็นอยู่ครับ
นี่ สเปคนี้เท่าไหร่ครับบาง
ผมว่ารับงาน
ท่อท่อนะ
อ๋อท่อเนี่ยท่ออยู่สองพันเจ็ดครับ
ท่อสองพันเจ็ดนะครับ
ถ้าเป็นท่อสี่วาล์วจะอยู่สองพันเจ็ด
อุ้ยราคาเรียกว่า เบาเบากระเป๋าอ่ะ
ราคาก็ไม่ไม่ไม่ถูกไม่แพงครับราคากลางๆ
นี่ดูดูงานด้วยดูงานด้วย
คุณภาพเกินราคานะ ไหน จี พี เอส ไปไหน
ขอจี้หน่อยขอจี้หน่อยคิวตา
อ่า
เอาไปดูไปดูใกล้ๆนู่น
เราส่งงานจริงนะครับไม่ใช่เรา เอา จี พี เอส เก่าๆมาให้ ลูกค้าดูนะครับ นี่เพิ่งเทสเมื่อวานนะครับนะ นี่วันที่สอง สิงหานะครับ เอ้ยเมื่อวานวันที่เท่าไหร่วะ
สองแล้วครับ
วันที่สองใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
หวยแดกไปแล้วครับ
นี่สี่ร้อยเมตรเราเราก็วอร์มเครื่องที่สี่ร้อยเมตรก่อนสิบสอง สองนะ มันเป็นสเตอร์โลแต่เราลองวิ่งสี่ร้อยดูก่อนนะครับ แล้วเราก็มา test นี่
นี่บังจะเปิด จี พี เอส ให้ดูอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับบัง
ไม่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 ใช่ปัญหาครับมันไม่ใช่
เอาไม่ใช่ปัญหาเลยฮะ
มันไม่ใช่รถแข่งครับ
โอเคครับ
อ่า นะอันนี้ก็เป็นเวลาโลหนึ่งยี่สามหกศูนย์นะครับร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่หกศูนย์ average เอ วี จี มันเป็นค่าเฉลี่ยความเร็วนะครับร้อยห้าสิบสองบางคนบางคนเนี่ย โพสต์แล้วไม่ปิดเนี่ยมันสามารถคำนวณเป็นเวลาได้นะครับ
อ๋อ
อ่า คำส่วนใหญ่เขาจะโพสต์กันแล้วก็โพสต์อ่าพันเมตรร้อยเก้าสิบแปดก็จะแต้มปิดเวลาแล้วก็ปิด
แต้ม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 
เอ วี จี นะ เอ วี จี นี่สามารถคำนวณออกมาเป็นเวลาได้นะครับ มันเป็นค่าเฉลี่ยความเร็ว เนี่ยเต็มร้อยเก้าสิบตั้งแต่หกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับนะ
วันนี้เต็มใต้หกร้อยเมตรกว่าเลยครับบัง
ใช่
โอ้โห
ยกคันเร่งด้วยรถรถหมดก่อน
นี่ขนาดเป็นรถโลเนี่ย
ใช่รถหมดก่อนเมื่อคืน มาเท่าไหร่ มันบอกว่ารถหมดก่อนถึงเส้นนิดนึงมันก็ยกคันเร่ง
ก็แปลว่าไหลเข้า
ใช่ ก็ อยากได้แรงๆแบบนี้ก็ส่งมาทำนะครับนะผมรับงานที่ร้อยเก้าสิบบวกเกินนั่นถือว่าแถมนะครับ
ราคาราคาบอกไปเลย
ราคาถ้าเป็นสเปคเนี่ยถ้าเป็นหกหกชักเจ็ดถ้าเป็นรถไฟเลี้ยวบังลมมานะผมจะรับงานอยู่ อ่าสี่หมื่นห้านะครับ ก็
ได้อะไรบ้างบังได้อะไรบ้าง
ก็จะได้ครบหมดนะครับนะท่อกระบูเอ้ยท่อเรือน กล่องไฟนะก็ทำระบบน้ำมัน ก็จะเปลี่ยนพวกโมพวกปั๊มติ๊กแล้วก็ จานไฟก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนเป็น
เป็นสี่
สเต็ปสี่แล้วก็มีฝาสี่วาล์วใช่ครบชุดครับ
เอาฉีดครบชุด ฝาสี่วาล์วนี้ พร้อมแคม ก็คือเป็นตัวนี้เลยแบบที่บังเขาจัดจำหน่ายเลยแล้วกันนะ ชุดหัวแค่ชุดบนแยกของบังอยู่เท่าไหร่ครับ แคมแคมฝา
แคมฝาถ้าเป็นตัวลูกหกหกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ที่ผมขายอยู่นะผมขายอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับพร้อมพร้อมโมเซ็ตให้ไปเรียบเรียบร้อยเลยนะ
มีหัวลูกไหม ถ้าหัวลูกเพิ่มเท่าไหร่
ไม่ใช่ถ้าสั่งลูกเพิ่มก็บางคนก็จะซื้อส่วนใหญ่นะเขาจะจัด ตั้งแต่ท่อนล่างลงมาเลยนะ
อ๋อ
ก็จะมีข้อเหวี่ยง เสื้อ
ลูก
ลูกฝานะเขาก็จะจัดให้เราไปเซ็ตเขาก็ไปทากาวประกอบอย่างเดียว
อ๋อเป็นชุดทากาวประกอบสี่วาล์ว
ชุดนั้นก็อยู่ประมาณถ้ามีข้อเหวี่ยงเสื้อ ข้อเหวี่ยงเสื้อลูก ฝาแคมนะก็จะอยู่ประมาณ เบียดเบียดสองหมื่น
ก็ใครแบบที่อยากจะเอาไปดูแลลูกค้าก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจในบ้างครับบัง
ก็มีแฟน ที่เพจหลักเลยนะที่ขายของก็จะมีช่างเซ๊ะมองเทพนะครับ ก็ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมว่าช่างเซ๊ะมองเทพเหมือนกัน นะ ก็ kingdrag นี่จะเป็นส่วนใหญ่จะโพสต์
สรุปลมรถแข่ง
เกี่ยวกับอ่าอบรมรถแข่งภาพรถแข่งอะไรเงี้ยครับ
ผลงาน
ก็
ถามได้เหมือนกัน
ก็ถ้าทักไปเพจนั้นไม่ไม่ค่อยมีคนตอบ
<laughs> โดยเฉพาะเรื่องราคาอะไรไม่รู้จริงๆ ก็ ติดตามผลงานบังแล้วนะช่วงนี้เราไม่ไม่มีสนามแข่งนะ
ต้องบอกว่าคันนี้ปั่นมาได้มาเยอะมากเลยนะ สี่สิบเอ็ดจุดแปด
สี่สิบเอ็ดจุดแปด
มาผมเคยผมโพสต์ไปอยู่นะ สี่สิบเอ็ดจุดแปด แคมตัวใหม่
ขึ้นให้ดูด้วยขึ้นให้ดูด้วย เออขึ้น อันที่ปะบังโพสไปโอ้ถือว่าเป็นรถ หกหกชักเจ็ดที่ มีแรงม้าสูงจริง และทำความเร็วได้สูงด้วย
ใช่ นี่ก็รถเหล็กทั้งคันนะ ก็มีอาร์มเนียมอันเดียวนะ แล้วก็ลงล้อคู่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นแผงคงแผงคอเดิม คันสตาร์ทยังมีเลยนะ มีทั้งคันสตาร์ท มีทั้งไดสตาร์ท
ปุ๊บ
<laughs> เออ
เออชุดออกทริปได้เลยเนี่ยบาง
ใช่ใช่ใช่เผื่อบางที
รถใช้งาน
ไดสตาร์ทพังจะได้สตาร์ทตีนต่อ
<laughs> หรือไม่ก็แบตหมดเลยสตาร์ทตีนเอา
ยังไงก็ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ช่องช่างเซมองเทพด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตาม Facebook ช่างเซมองเทพ เพจช่างเซมองเทพ แล้วก็เพจช่างเซมองเทพ kingdrag นะครับ นะ ก็เราก็จะมีผลงานดีๆ มานำเสนออะไรเงี้ยนะ แล้วก็ มีทั้งสาระและไม่มีสาระนะ ถ้าอารมณ์ดีๆหน่อยก็จะไม่มีสาระ
จัดไปเดวัยรุ่น
มากับมอกรุงเทพบางเซทีม เอ็น จี โอ สามปีซ้อนบางเซวินชายาสโรงบินเข้ามาเช็คที